สวัสดีค่ะ เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวรัตนพรหาสกุล
ดิฉันนางสาวพิรดาสิญญสินค่ะ
ค่ะ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในงานมงคลขึ้นบ้านใหม่ของคุณภูมินทร์ในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีและฤกษ์งามยามดี ที่ทุกท่านได้มาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าของบ้านในโอกาสสำคัญนี้ค่ะ
คุณภูมินได้สร้าง สร้างบ้านหลังนี้ด้วยความตั้งใจเพื่อให้เป็นศูนย์รวมความสุขความอบอุ่นและเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านหลังนี้ดิฉันขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมกล่าวอวยพรให้กับคุณภูมินทร์ในโอกาสขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ และในลำดับแรกขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ขอเชิญท่านมากล่าวอวยพรแก่เจ้าของบ้าน ขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่บ้านชื่อนายวุฒิกร วันนี้ผมขอกล่าวอวยพรให้กับเจ้าของบ้าน อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีเงินมีทองไหลมาเทมาครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ที่มากล่าวอวยพรให้กับเจ้าของบ้านในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอกาสต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณกิติคุณ ซึ่งเป็นน้องชายของคุณภูมินทร์นะคะ ได้มากล่าวคำอวยพรสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมนายกิติคุณเป็นน้องชายของนายภูมินทร์ครับ ขออวยพรให้พี่ชายอยู่ในบ้านที่มีแต่ความร่มรื่นเงินไหลมาเทมาอยู่อย่างอบอุ่น หัวใจทั้งคนนอกในและคนที่เข้ามา ขอให้พี่อยู่อย่างสงบสุข เป็นร่มเป็นเย็นครับผมครับคือเป็นร่มเป็นเย็นวะ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณกิตติคุณนะคะ ที่ได้มากล่าวคำอวยพรให้กับพี่ชายตัวเอง น้องคนนี้น่ารักจริงๆค่ะ จะได้กลับบ้านแล้ว ค่ะและในลำดับถัดไปนี้นะคะ ขอเชิญคุณพัชรพลที่เป็นพ่อของคุณภูมินทร์ได้มากล่าวคำอวยพรสักเล็กน้อยนะคะ
สวัสดีครับผมพ่อของภูมินครับ ก็ขออวยพรให้ภูมินมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ขอให้บ้านหลังนี้ร่มเย็นเป็นสุขแก่ครอบครัวของภูมินนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพัชรพลนะคะ ที่ได้ขึ้นมากล่าวอวยพรในวันนี้ค่ะ
และในลำดับสุดท้ายนะคะ ขอเชิญคุณภูมินทร์นะคะ ผู้เป็นเจ้าของบ้านได้มากล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติในงานเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภูมินทร์ มูลเทพ เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ก่อนแรกต้องขอขอบคุณที่เสียเสียสละเวลามาในงานครั้งนี้ ขอให้มีความสุขมาก ๆ ให้พันเท่าคืนไปพันเท่าครับ ขอบคุณครับ
จบ